สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี นางฟ้า ซาตานด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องตลกตลกมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่จริงๆแล้วนางฟ้าก็ไปดูช่องไอ้พนมส้นตีนนะคะ แล้วก็มาฟังสุเทพพูดนะคะ ก็นะคะ มันตลก ตลกอะไรรู้ไหมคะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เห็นไหมคะที่ลุงบอกว่านะ องค์ปู่ปริจิตเนี่ยจะมีตัวอักษร วันนี้ดราม่าอักษรนะคะดราม่าอักษรย่อ พอตอ นะคะ บนองค์ปู่ปริจิตของเรา นะคะ นะ แต่ไอ้พวกหมานะคะหมาไปแอบซอมเบิ้งไหมไปแอบซอมเบิ้ง นะ ไปแอบซอมเบิ้งเสร็จแล้วก็เอามาดราม่าดราม่าอีกแล้วนะคะ บอกว่าไม่เหมาะสมมั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวใครดูนะคะ มันจะต้องไปแจ้งอีกนะคะ ไปแจ้งที่กรมศิลป์แน่เลยอ่ะ แจ้งกรมศิลป์ว่า เอ้ย อักษรตัวนี้ อ่า พอตอที่อยู่บนองค์ปู่เนี่ยไม่เหมาะสม ไม่สมควรที่จะเอา อ่า ไปไว้ที่องค์ปู่ปริจิตร เพราะว่าเป็นพญานาคไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ โอ้ไอ้ควาย มึงเป็นบ้าอะไร ฮะ องค์ปู่ก็เป็นองค์ปู่ของลุงพลไม่ใช่ของสาธารณะโว้ย เป็นของส่วนบุคคล ไอ้ไฟ อย่าเยอะอย่าเยอะ นะ กูถามมึงหน่อย กูเห็นบอกว่ากูไม่สนใจ กูไม่สนใจ มันเป็นแค่ปูนปั้น เป็นงู เป็นงูดินพิการ เป็นงูพิการมั่ง เป็นงูเขียวบ้าง เฮ้ย แล้วมึงมาสนใจอะไรวะ แค่ตัวอักษรพอตอเนี่ย พอตอก็คือพลแอนแตนไง มึงเข้าใจหรือเปล่า เฮ้ยยิงโง่เป็นควายหรือเปล่าถามหน่อยดิ ฮะ เขาแค่เอาตัวอักษรพอพานกับตอเต่าไปไว้ที่องค์ปู่แค่นี้ มึงจะไปแจ้งเลยเหรอ จริงเหรอ แน่จริงมึงไปแจ้งเลยสิ นะไอ้พวกอือหือแล้วก็ฝากถึงช่องไอ้พนมส้งติงด้วยนะ เสือก พยายามจะมอนิเตอร์เขาอยู่นั่นแหละ มึงจะมอนิเตอร์หาคุณพ่อคุณแม่มึงเหรอ กูถามหน่อย ไม่ว่าลุงพลจะทำอะไรเนี่ย มึงจะเอามาเป็นกระแสหมด เพราะว่าตอนนี้เนี่ย กระแสพวกมึงมันตก มันต่ำแล้วใช่ไหม มึงถึงมาเกาะกระแสลุงพลเนี่ย มึงต้องมากราบเท้าลุงพลสวยๆนะเว้ย มากราบเท้าขอบคุณมากนะครับลุงพลที่ให้คอนเทนต์กับพวกผม ตอนนี้พวกผมอดอยากมากแล้ว ใช่ไหม มึงต้องทำแบบนี้สิ ไม่ใช่เอาเขาไปประจาน ไม่ใช่เอาไปแจ้งความ ไม่ใช่จะเอาไปฟ้อง กรมศิลปากร ไอตัวอักษรพอพานนี่ไม่ถูกต้องนะ พอพานตอเต่าไม่เหมาะสมที่จะเอาไปไว้ที่องค์ปู่ปริจิตร อย่างนั้นหรอ พวกมึงมันบ้าไปแล้วอะพวกมึงอะมันน้ำลาย และแถมไอ้พวกช่องข่าวต่างๆ พวกมึงอะ นะแค่พอพานกับตอเต่าเนี่ย มึงยังเอาไปเป็นประเด็นเลยเพราะว่าพวกมันไม่มีจะหาแดกแล้วค่ะ เอฟ ซี มันไม่มีคอนเทนต์ทำมาหาแดกแล้วลุงพลก็อนุโมทนาให้มันแล้วกันนะคะลุงพลป้าแตนนะให้มันยืมชื่อนะไปทำมาหากินหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกฝั่งหมาหมาพวกเป็ดเป็ดเนี่ยมันกำลังจะอดอยากนะคะให้มันไปใช้หน่อยนะตัวอักษรมึงก็มาจ้องนะมึงก็มามอนิเตอร์เขานะจะเอาไปแจ้งนู่นแจ้งนี่โอ้ยทุยทุยกูละงงมากเลยอ่ะกูถามหน่อยมึงอ่ะเวลาลุงไปขี้ไปเยี่ยวน่ะมึงไปแอบถ่ายบ้างนะรูปน่ะไม่ใช่ว่าเห็นเขาแบบออกมาพูดว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวอักษรนะพอพานกับตอเต่าที่บนองค์ปู่นะอย่างนั้นอย่างนี้มึงก็เอามาเป็นประเด็นทั้งๆที่มึงเนี่ยโหยด่ากันน่าดูเลยโอ้ยงูเขียวมั่งปูนปั้นบ้างงูพิการบ้าง แล้ว แล้วอย่างนี้คืออะไรวะ กูละขำวะ ถ้ามึงบอกว่าปูนปั้นงูพิการแล้วมึงไปใส่ใจทำไมวะกูถามแน่มึงมาใส่ใจหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเรื่องเพราะอะไร นะเพราะอะไรหมดแล้วสิคอนเทนต์น่ะ หมดแล้วคอนเทนต์บาปๆของพวกมึงอ่ะหมดแล้วนี่เอาอีกแล้วกูเชื่อเลยว่าลุงกูเนี่ยโอ้โหสุดยอดเป็นพระเอกที่สุดในโลกเพราะว่าลุงกูเนี่ยเนาะอะไร ทำอะไรก็เป็นชื่อเสียงไปหมดมีแต่คนพยายามที่จะเอาไปทำข่าวกูละสงสารลุงกูเหลือเกินแต่กูก็ดีใจที่ว่าลุงกูเนี่ยนะแบบว่าเป็นพระเอกอะทำอะไรนิดอะไรหน่อยนั่งขี้นั่งเยี่ยวนั่งตดแปรงฟันแคะขี้ฟันแม่มึงก็เอาไปเป็นประเด็นหมดกูไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะแต่ว่ามันเกินไปจริงๆ เอฟ ซี เจ้าขานะขนาดแคะขี้ฟันมันยังเอาไปเป็นประเด็นนับภาษาอะไรนะตัวอักษรย่อพอกับตอละคะนะ เห็นไหมคะ ว่ามันเริ่มจะอดอยากกันแล้วเริ่มอดอยากปากแห้งกันแล้วมันพยายามที่จะมาเอาคอนเทนต์จากลุงพลแม้กระทั่งตัวอักษรองค์ปู่ปริจิตรที่เป็นพลกับแตน นะคะเอาไปไว้ที่องค์ปู่ปริจิตรมันยังเอามาทำเป็นคอนเทนต์เอามานั่งด่าชัยพลว่ามึงทำไม่เหมาะสมระวังมึงจะโดนฟ้องมั่งระวังมึงจะโดนแจ้งบ้างเอากับแม่กับโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงนั่นแหละที่มึงพยายามไปแจ้งเขาน่ะ นะ พวกมึงมันไม่มีอะไรแล้วหมดน้ำยาแล้วนะมาหาเกาะหากินกับลุงพลเนี่ย นะต้องขอบคุณเขานะเว้ยไม่ใช่มานั่งเกาะกระแสเขาเสร็จแล้วเนี่ยนะมานั่งเกาะกระแสเขาเสร็จแล้วมึงไม่ขอบคุณเขามึงได้เงินก็เพราะชัยพลกับสมพรฮะมึงได้เงินกับเขามึงก็ต้องมาขอบคุณเขาแม้กระทั่งแคะขี้ฟันมึงก็ยังได้เงินเลยจริงหรือเปล่า เอฟ ซี แล้วตัวนี้เป็นอะไร ดราม่าเกี่ยวกับองค์สอนองค์สอนอักขระนะคะอักขระพอพานกับตอเต่ามันก็เอาไปเป็นอีกประเด็นอีกนะคะเอาไปแผ่กระจายตามโซเชียลเต็มไปหมดทาง YouTube นะไอ้พนมส้นตีนอีกตัวหนึ่งนะมึงนี่เหลือเกินจริงๆเลยไม่มีปัญญาจะหาแดกแล้วต้องมาขอเกาะชัยพล โถเอ้ยทุยหมดปัญญาพวกมึงน่ะกูจะบอกให้นะอย่าเยอะ จำเอาไว้ด้วย